ค่ะ
ค่ะอ่ะวันนี้ค่ะมาร่วมงาน dance ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมงาน Dance นะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Dance นะคะ ก็จะมี Product ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ จะมีเป็น Shower Foam มีเป็น Shower Gel แล้วก็ Body Lotion นะคะ จาก Dance นะคะ รับรองว่าจะเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลตัวเองในห้องน้ำแน่นอนค่ะ
มันดีต่อใจยังไง
ค่ะ น่าสนใจยังไงใช่ไหมคะ ดีต่อใจยังไง คือต้องบอกว่าด้วยผลิตภัณฑ์เนี่ยแต่ละอย่างจะมีcharacter ไม่เหมือนกัน อย่าง shower foam อย่างเงี้ย โฟมมันจะมีความแบบนุ่มฟูอาบน้ำสนุกมากๆนะคะ แล้วก็อย่าง shower gel อย่างเงี้ยจะมีความแบบจะมี texture ของ mineral glitter ที่จะทำให้ผิวเราดู glow ขึ้น แล้วก็มี body lotion ที่แบบเออมีทั้งแบบ mineral glitter เหมือนกัน ก็จะทำให้ผิวแบบดู glow สว่างใส
ชอบอันไหนที่สุด
ถ้าถามวีนะวีชอบ shower foam สุด เพราะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ลองกันได้อาบน้ำที่แบบบีบแล้วมันเป็นโฟมออกมาเลย แล้วมันนุ่มฟูแล้วมันให้ความชุ่มชื้นผิวด้วย ก็เลยรู้สึกสนุก
เป็น shower ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะต้องยังไงบ้างเราต้องขายของยังไงบ้าง
ต้องขายของยังไงใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นวันแรกที่ขายก็เลยสามารถซื้อได้นะคะที่ EVEANDBoy นะคะ แล้วก็ EVEANDBOY ออนไลน์สามารถสั่งได้เลยค่ะ รับรองว่าจะเปิดประสบการณ์ การอาบน้ำแบบใหม่แน่นอนค่ะ เพราะอย่างตัววีเองวีชอบแบบ อาบน้ำร้องเพลงในห้องน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เวลาได้เต็มที่ถูไปเลยค่ะ
อาบน้ำบ่อยขึ้นเลยไหม
อาบน้ำบ่อยขึ้นเลยค่ะ ตัวหอมเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
โอเคค่ะถามถึงเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงแบบว่าโซเอาร้องไห้เลย
ใช่ค่ะ ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนแรกตอนนั้นที่เราเจอกันคือยังกลัวๆ ตอนนั้นเจอกันเรายังกลัวๆอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะวันขายอะไรเงี้ย แต่พอขายหมดภายใน2 ชั่วโมงเราก็รู้สึก ดีใจโล่งใจแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบเออมันเป็นสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นจริง ๆอะ
จริงๆก่อนวันที่จะไปเปิดไอ้เปิดขายบัตรลุ้นขนาดไหนตอนนั้น
ลุ้นมากค่ะขณะที่ขายเองก็ลุ้นมากๆเหมือนแบบตอนที่10โมงปุ๊บวีก็คลิกเข้าไปในแอปเพื่อดูว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไง ซึ่งพอมองไปปุ๊บแล้วมันเต็มอะ เราก็ตกใจว่าแบบฮะทำไมมันเต็มแบบเหมือนในหัวยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคนเข้ามาซื้อเยอะจริงๆอะค่ะมันก็ตกใจว่าแบบฮะอย่าบอกนะว่าแบบ ขายได้เร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขายหมดตั้งแต่วันแรก แล้วก็ให้พี่ทีม marketing เนี่ยเตรียมไว้เลยว่าแบบจะ marketing ต่อยังไง ให้กระตุ้นยอดขายหลังจากนี้อะไรเงี้ยเออใช่ค่ะ
อ๋อคือเตรียมแผนสำรองไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยแผน
ค่ะ ที่ครั้งที่แล้วที่บอกจะไปมูใช่ไหมคะไม่ได้มูก่อน
ยังไม่ได้มู
ได้มูหนึ่งอย่างได้มูมาหนึ่งอย่างค่ะใช่
อ๋อ วินาทีที่น้ำตาแตกตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
มันตื้นตันแล้วก็รู้สึก เหมือนยกภูเขาออกจากอกด้วยอะมีความ รู้สึกโล่งใจเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆ ที่เหลือแบบในโชว์อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้อะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นความกลัวมันได้ผ่านไปแล้วมันโล่งใจแล้วมันดีใจแล้วก็ คือมันยังมีความไม่ค่อยเชื่ออยู่ว่าแบบจริงเหรอวะจริงเหรอวะจนกว่าจะไปยืนอยู่บนเวทีมั้งถึงจะเชื่อว่าแบบมันเกิดขึ้นจริงๆ
เรียกว่าใจมาเลยไหมคะแบบพร้อมเกินร้อยเลยแบบมา
พร้อมพร้อมมากค่ะ แล้วแบบแฟนๆวีน่ารักมากอะวีได้รับ DM ทุกๆวัน จากแฟนๆเวียนคนกันไปคอยแบบมาให้กำลังใจว่าแบบรอดูคอนเสิร์ตนะทุกๆวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีโอกาสเพิ่มรอบไหมคะ
เพิ่มรอบไม่มีไม่น่าจะเพิ่มทันแล้วใช่ค่ะ
ก็คือรอบเดียว
รอบเดียวเลยค่ะ
ใครที่ไม่ได้บอกอะไรเขาหน่อยชาวม็อบข้างล่าง
อืม เสียใจด้วยนะแก <laughs> รอเล่นรอเล่นก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ได้ค่ะ มาเจอกันตามหลาย ๆ คอนเสิร์ตได้ค่ะ
ตอนนี้ความพร้อม แค่ไหน
พร้อมๆใช่ไหมคะ ก็กำลังซ้อมอย่างตั้งใจมาก วันนี้อาจจะดูไม่ออกแต่ว่าจริงๆแล้วปากแตกเพราะไมค์โขกปากมานะคะ <laughs> ซ้อมแล้วก็ <laughs> ตั้งใจมากค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะก็ให้กำลังใจแล้วก็แบบมีคอยเล่าให้ฟังนิดหน่อยว่าเอ้ยซีนนี้จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรเงี้ยมีความ spoil ให้เขาฟังว่าเขาคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เขาจะเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญไหม
ไม่ค่ะหน้าที่ของเขาคือเป็นแฟนอยู่ข้างล่างค่ะใช่ใช่ใช่
โอ้ย เป็นที่แฟน
เออค่ะ ล็อกไว้แล้วค่ะล็อกไว้แล้วค่ะ
เขียนว่าที่แฟนแห่งปี
หนูไม่แน่ใจค่ะเพราะมีคนจัดให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อจริงๆตอนนี้เพลงใดๆ
ค่ะ
list เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงซ้อมค่ะใช่ค่ะ
spoil หน่อยมันจะมีความพิเศษยังไง เซอร์ไพรส์ไฮไลท์
spoil เหรอ ก็จะมีแขกรับเชิญ ก็จะมีเพลงเพราะหลายแบบ แล้วก็จะมีได้เห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิดเยอะแยะมากมาย
อย่างที่ผ่านมาเคยเห็นมีเวลาเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตคนอื่นๆอาจจะมีความแซ่บความเปรี้ยวในคอนเสิร์ตตัวเองจะมีอะไรแบบนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ สามารถเห็นสิ่งที่ expect ได้แล้วก็สามารถสิ่งที่ไม่เห็นในสิ่งที่ไม่
เออ
expect ด้วย ก็จะมีแบบจัดเต็มแน่นอน เพราะเอาจริงๆที่ผ่านมาคอนเสิร์ตเราก็ไปเล่นตามร้านกลางคืนหรือแบบ festival อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบดนตรีดนตรีแล้วก็ตัวเรา แต่ครั้งเนี้ยเรามาด้วย production ที่มันแบบ ห่อเราไปด้วย production มีจอมีอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยที่น่าจะตระการตาตระการใจประมาณหนึ่งเลยค่ะ
อีกไม่ถึง1 เดือนตอนนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงแบบไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่อะไรอย่างนี้
ค่ะก็ ตอนแรกก็กังวลว่าจะเป็นโควิดแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่โชคดีว่าเป็นไปแล้วตอนสงกรานต์ก็เลยโอเคจบไปหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนร่างกายอย่างอื่นเราก็พยายามกินดีๆพยายามนอนให้พอแล้วก็ซ้อมเต็มที่แหละแต่ก็ต้องมีเวลาให้เผื่อนอนด้วยแล้วก็ออกกำลังกาย
อ๋อ อย่างหลายคนช่วงก่อนคอนเสิร์ตใหญ่จะมีการลดงานงดรับงานกลางคืนอะไรใดๆแต่ของวีจะมีไหม
ทุกวัน อ๋อค่ะ อ๋องดรับงานมาพักหนึ่งเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างวันเนี้ยก็คือเป็นวันยกเว้นเป็นกรณียกเว้นแต่ว่าวันอื่นๆก็คือไม่มีคอนเสิร์ตเลยใช่
เสียงอะไรที่ อาการ
ไม่กังวลค่ะ
100%
100%ค่ะ
24เจอกัน
24 เจอกัน Thunder Dome เมืองทองธานีค่ะกับ YOUBETTERLOVEMECONCERT ค่ะ
ถามถึงเรื่องข่าวคู่รักเลิกเงียบตอบไปแล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่ออกเหตุผลที่ออกมาโพสต์ด้วยตัวเองเพราะ
คือคู่รักเลิกเงียบเนี่ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลาย ๆ ครั้งที่เขาจะมีข่าวว่าคู่รักเลิกเงียบอะมันจะมีชื่อวีกับเก้าโผล่มาตลอด แล้ววีก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราสองคนหวานมากนะทำไมคนถึงบอกว่าเราเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอคนเดาว่าเป็นวีกับเก้าอะยายวีก็โทรมาเช็คว่าเลิกกันหรือเปล่า แล้ววีก็บอกไปแล้วไม่ได้เลิกรักกันดี เขาก็โทรมาทุกวันเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่ง แบบไม่เชื่อเราจริงๆ เพราะว่าข่าวมันยังไม่ตายไปไงคะข่าวมันยังอยู่อย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราอะตอบไปเลย เพื่อที่ยายอ่ะจะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องโทรมา เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปยายก็ไม่เชื่อ ก็เลยรู้สึกว่างั้นโพสต์ไปเลยให้รู้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรา ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ยายเชื่อยัง
ยายเชื่อสรุปยายก็โทรมาอยู่ดีค่ะ แต่ยายโทรมาชมบอกว่าดีมากที่บอกอย่างเงี้ย คนจะได้ไม่ต้องไปพูดต่อเรายังรักกันดีเนาะอย่างงู้นอย่างเงี้ยเออค่ะ
ยายติดตามข่าวสาร
ใช่เขาก็สบายใจค่ะใช่ค่ะยายรักก้าวมากค่ะ
บอกว่า ยายเชื่อนักข่าวมากกว่าวี
ใช่ค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วบอกไปหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้เลิกก็ยังบอกว่าเลิกหรือเปล่าเลิกหรือเปล่าเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งอยู่
เพราะ
ใช่ค่ะ
คือยายเป็นคนติดตามข่าวบันเทิง
ใช่ค่ะ วันนี้คืนดีก็จะมีแบบได้ดูคลิป YouTube อะไรสักอย่างมา แล้วก็โทรมาบอกว่าทำไมแต่งตัวอย่างนั้น แล้วหนูก็ถามว่า ตอนไหนคลิปไหนก็ไม่รู้ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นคลิปที่เก่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าเขาเชียร์คู่เรากับก้าวมากๆว่าไม่อยากให้เลิก
เขาเอ็นดูเขาเอ็นดูมากๆใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังหวานดี
happy ดีค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
ต่อไปถ้าสมมติมีอีก
มีก็
ข่าวแล้ว
เลิกแบบเอาจริงๆหนูรู้สึกว่าตัดหนูออกไปจาก choice ก่อนได้นะเออเพราะหนูว่าหนูไม่น่าจะเร็วๆนี้อะไม่น่าจะเลิกเร็วๆนี้ แต่ว่าถ้าเลิกเดี๋ยวก็คงรู้เองแหละเออ
ก็คือถ้าเลิกก็คือไม่เงียบ
ไม่รู้ว่าไม่เงียบไหมแต่ว่าน่าจะรู้เองแหละ แล้วก็ต้องชินได้แล้วว่าพวกหนูไม่ลงรูปคู่กัน เออใช่ใช่ ค่ะก็ถ้ามีโอกาส ตอนนี้คือมันไม่ได้ไปไหนไงมันก็ไม่มีรูปถ่ายเพิ่ม แล้วก็ไม่รู้จะลงทำไมใช่ค่ะ
ก็ยังหวานอยู่
ยังหวานอยู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่วีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ